3 2 1 สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมา reaction ตามเคยนะครับ กับเพลงที่ขอกันเข้ามานะครับ วันนี้ในคลิปนี้นะก็เป็นเพลงเป็นแฟนบ่ได้นะฮะที่ขอเข้ามานะครับ คนหนึ่งก็จัดให้รู้สึกว่าเพลงนี้น่าจะเป็น ยูทูบเบอร์นะครับใช่ใช่ละยูทูบเบอร์นะครับ ยูทูบเบอร์แล้วก็ collab กับ PAP นะโอ้โห คนนี้เป็นยูทูบเบอร์ที่เขาเรียกว่าศิลปินที่นักร้องที่ แรปเปอร์ที่ดังมากเลยนะในช่วงนี้นะครับ โอเคมาให้เสียเวลาเดี๋ยวคุณหนึ่งก็จะไป ฟังกันเลย reaction กันเลยนะกับเพลงนี้เป็นแฟนบ่ได้นะครับ ลองดูนะผมว่าน่าจะ เพราะมากเลยอะนะครับ โหตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะฮะ31 กรกฎาคม เกือบครบปีนะอีก2 เดือนครบปีเพราะเดือนนี้พฤษภาเนาะ นะครับ ถ้าพร้อมนะครับเดี๋ยวเราไป reaction กันเลยกับเพลงนี้ เป็นแฟน บ่ได้กัน <laughs> ไม่มีกันนะไม่มีกันนะเป็นแฟนบ่ได้นะครับ นะ โอเคพร้อม ไป วิวสวยนะเนี่ย เป็นยูทูบเบอร์ที่คนติดตาม3 ล้านกว่า
เธอบอกว่าไม่ใช่ฉันที่ทำให้เธอนั้นยิ้มได้ไม่อยากจะเป็นพี่น้องแค่นับเป็นแฟนคงไม่ใช่ เปรียบเธอเป็นเจ้ายิ่งอยู่ในวิมานของเจ้าชายต่อให้รักเธอเท่าไรเธอก็คงไม่หันมองเธอบอกว่าไม่ใช่ฉันที่ทำให้เธอนั้นยิ้มได้ไม่อยากจะเป็นพี่น้องแค่นับเป็นแฟนคงไม่ใช่ เปรียบเธอเป็นเจ้ายิ่งอยู่ในวิมานของเจ้าชายต่อให้รักเธอเท่าไรเธอก็คงไม่หันมอง
โอ้น่ารักนะ สงสัยบังแดดหรือเปล่า
ก็แค่อยากมองแต่อายเป็นบ่าวเหนืออายบ่หล่อบ่ล้ำบ่เหลือแต่ว่าอายหักเจ้าทั้งใจถ้าหากว่าเจ้าจะร้องหรืออยากจะแอวที่ใดกระซิบมาบอกกับอายก็ได้เดี๋ยวจะพาไปนั่งจองก็บ่ได้รวยหรอกธรรมดาที่เคยบอกรู้เป็นไปบ่ได้เพราะเคยทำผิดกับเธอเมื่อครั้งก่อนไม่มีพลังจะ
เบาเนื้อเหรอ
move on นั่งคิดแต่เรื่องเมื่อครั้งก่อน
ไม่ธรรมดานะ
รู้เป็นไปบ่ได้แต่อยากให้เธอได้เข้ามาฟังก่อนเธอบอกว่าไม่ใช่ฉันที่ทำให้เธอนั้นยิ้มได้ไม่อยากจะเป็นพี่น้องแค่นับเป็นแฟนคงไม่ใช่เปรียบเธอเป็นเจ้ายิ่งอยู่ในวิมานของเจ้าชายต่อให้รักเธอเท่าไรเธอก็คงไม่หันมอ
น่ารักดี
เธอบอกว่าไม่ใช่ฉันที่ทำให้เธอนั้นยิ้มได้ ไม่อยากจะเป็นพี่น้องแค่นับเป็นแฟนคงไม่ใช่ เปรียบเธอเป็นเจ้าหญิงอยู่ในวิมานของเจ้าชายต่อให้รักเธอเท่าไรเธอก็คงไม่หันมองโอ้โอ้
ฟังเพลินๆดีนะ เออ
ยังไงก็เป็นเธอเพียงแต่คนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอยากเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรัก
โอ้
คนนี้มีเอกลักษณ์ของตัวเองนะ
เราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับปีดแบนพี่ยอมให้เธอได้สมดังพิรมหมายแม้เจ็บเพียงไหนก็ทนไหวเป็นแค่คนธรรมดาแค่เธอยังมาพันนานามีแค่เขามารักที่พอผสมผสานความรักยังมีขมยังมีหวานแต่อย่างเช่นโลกนี้ถ้ามีเธอต้องมีฉัน
ร้องดีมาก นี่คู่แฝดหรือเปล่าหน้าเหมือนกันมากเลย เออ คนเหนือจังหวัดไหนเนี่ยใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะ
อยู่ด้วยกันไม่ว่าจริงหรือว่าฝัน แค่ขอโอกาสเพียงขอให้ฉันได้พิสูจน์ก็ได้แต่คิดและคิดอยู่ไม่ว่าผิดหรือว่าถูกแล้วถ้าคิดแล้วก็จูบ
เธอบอกว่าไม่ใช่ฉันที่ทำให้เธอนั้นยิ้มได้ไม่อยากจะเป็นพี่น้องแค่นับเป็นแฟนคงไม่ใช่เปรียบเธอเป็นเจ้าหญิงอยู่ในวิมานของเจ้าชายต่อให้รักเธอเท่าไรเธอก็คงไม่หันมอง
เออ
เธอบอกว่าไม่ใช่ฉันที่ทำให้เธอนั้นยิ้มได้ไม่อยากจะเป็นพี่น้องแค่นับเป็นแฟนคงไม่ใช่
เดี๋ยวนี้สมัยนี้
เปรียบเธอเป็นเจ้าหญิงอยู่ในวิมานของเจ้าชายต่อให้รักเธอเท่าไรเธอก็คงไม่หันมองโอ้โอ้
เด็กๆวัยรุ่นตอนเนี้ย แต่งเพลงเก่งมาก เออ โอ้ความหมายดีนะ
วะฮากะฮากะ
ก็บางอย่างเนี่ยเวลาจีบใครนะ
อิเตะ
ยังไงก็เป็นแฟนบ่ได้อะ ก็ไม่เข้าตา ผู้หญิงบ้างอย่างเงี้ย เฮ้ยนี่คาเฟ่หรือเปล่าสวยดีอ่ะ
ปอยัง
ปอยั่ง <laughs> โอ้นี่คนเมืองแต้ๆเนี่ย ปอยั่ง <laughs> โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะฮะกับเพลงเป็นแฟนบ่ได้นะฮะเขาขอบคุณมากเลยนะฮะที่แนะนำเพลงเข้ามาคุณหนึ่งก็ไม่รู้เนาะก็พยายามจะ reaction เพลงแต่ละเพลงไปนะครับบางคนขอเพลงเข้ามาเยอะมากนะ แต่ติดที่ว่าเป็นเพลงที่มีลิขสิทธิ์ทั้งนั้นเลยนะ คุณหนึ่งกลัวเดี๋ยวกลัวช่องบินนะฮะก็เลยแบบว่าพยายามจะไม่ให้ติดลิขสิทธิ์มากเกินไปนะครับเพราะบางคนนี่ขอเพลงมาก็อย่างว่าเพลงมันดังเนาะ บางคนก็เป็นลิขสิทธิ์เลยยิ่ง เขาเรียกว่าเพลงของแกมมี่ RS อะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้เลย นะครับก็ เขาเรียกว่าไม่ให้ คือมันเหมือนบล็อกเลยอะบล็อกเลยอะนะฮะเวลาคนหนึ่ง reaction ไปปุ๊บ ก็ ไม่ให้เผยแพร่ประมาณนี้นะครับ คนหนึ่งก็พยายามอยากเอาเพลงเนี่ยโปรโมทไปด้วยนะฮะอยาก ช่วยดันไปนะครับแล้วฟังไปพร้อมๆกันนะครับ reaction กับเพลงไหนที่มันถูกใจแล้วก็พูดตามสไตล์แบบของคุณหนึ่งนั่นแหละ นะก็ อยากฟังเพลงนะครับ ให้มันคลายเครียด เพราะว่าเราอยู่กักตัวอยู่บ้านเนาะ เราก็ต้องผ่อนคลายตัวเองบ้างนะครับ หลายๆคนก็ต้องผ่อนคลายตัวเองหากิจกรรมต่างๆเนี่ยอย่างคุณหนึ่งนะก็ช่วงนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหน ไม่ได้ช่องคุณหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิน ไม่ได้ปาแอ่วเลย ไม่พาเที่ยวเลยนะฮะ ก็ พาเที่ยวแบบนานๆครั้งอย่างเงี้ยทุกครั้งที่คนหนึ่งไปเถอะเกือบจะทุกวันเลยนะฮะ ก็ช่วงนี้ไม่ได้ไปเลยนะครับ ก็เลย อยู่กับบ้านนี่แหละนะฮะปลอดภัยแล้วก็เรามาหาเพลงสนุกๆเพราะๆมาฟังและ reaction ไปพร้อมๆกันนะครับ ชอบมากเลยครับ ดีมากเลย เป็นแฟนบ่ได้ <laughs> โอเค ฝากกดติดตามช่องคุณหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากินนะครับ แล้วก็อยากให้คุณหนึ่ง reaction เพลงไหนคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับ เพลงไหนก็ ติดลิขสิทธิ์คุณหนึ่งขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะฮะ เพลงไหนที่สนุกแล้วก็ไม่ค่อยติดลิขสิทธิ์ก็คุณหนึ่งก็พยายามจะ reaction ไปนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ